สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจโท Patipat กุศลีครับ รหัสนักศึกษานะครับ 68523502017 นะครับ จัดทำคลิปวิดีโอนำเสนอในหัวข้อเรื่องนะครับ การปฏิรูปกฎหมายในสมัยรัตนโกสินทร์ครับ เสนออาจารย์ประจำวิชานะครับ ประวัติศาสตร์กฎหมายนะครับ ชื่ออาจารย์ประจำวิชานะครับ ดร.จุฬาพัฒน์นะครับ กีรติภูมิธรรมนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ได้ใช้กฎหมายตราสามดวงเป็นหลักสำคัญในการปกครองบ้านเมือง จนกระทั่งเมื่อไทยเปิดประเทศโดยทำสนธิสัญญาเบาว์ริงกับประเทศอังกฤษในพุทธศักราช 2398 และกับประเทศอื่นๆ ในลักษณะเดียวกับประเทศอื่นๆ ได้ก่อให้เกิดปัญหาเรื่องสนธิสภาพนอกอาณาเขตของคนในบังคับชาติต่างๆ โดยกฎหมายและศาลไทยไม่สามารถใช้บังคับกับคนเหล่านั้นได้ ในกรณีเกิดการวิวาทกับคนไทย ทั้งนี้เพราะชาวต่างประเทศไม่ยอมรับในระบบกฎหมายและการศาลของไทย โดยมองว่ากฎหมายตราสามดวงมิได้มีลักษณะเป็นประมวลกฎหมายตามหลักประมวลกฎหมายของยุโรป แต่มีลักษณะเป็นวรรณกรรมที่มีความยาวถึง 41 เล่ม ซึ่งยากที่จะย่นหย่อให้เหมาะสมกับการปฏิบัติในการศาลได้ นอกจากนี้ยังมีการกำหนดบทลงโทษที่รุนแรงและทารุณด้วย ในการตรวจชำระกฎหมายและจัดทำประมวลกฎหมายใหม่ คณะกรรมการจึงเห็นควรให้ทำประมวลกฎหมายอาญาก่อนประมวลกฎหมายฉบับอื่นๆ และได้ดำเนินการร่างประมวลกฎหมายอาญาไว้เป็นแนวทาง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งคณะกรรมการร่างกฎหมายขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งชุด โดยมีนายยอส ปาดู นักกฎหมายชาวฝรั่งเศส ซึ่งเข้ารับราชการเป็นที่ปรึกษาในการร่างกฎหมายเป็นประธานคณะกรรมการ คณะกรรมการชุดนี้ได้รับร่างกฎหมายอาญาที่คณะกรรมการชุดก่อนทำไว้ไปตรวจชำระ และในที่สุดได้ยกร่างประมวลกฎหมายอาญาขึ้นใหม่ ให้มีลักษณะเป็นระบบประมวลกฎหมายของประเทศที่ใช้ประมวลกฎหมายในภาคพื้นทวีปยุโรปอย่างแท้จริง โดยอาศัยเทียบเคียงจากประมวลกฎหมายอาญาของฝรั่งเศสและฮอลันดาเป็นหลัก เมื่องานร่างประมวลกฎหมายอาญาสำเร็จเรียบร้อย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประกาศใช้กฎหมายลักษณะอาญารัตนโกสินทร์ศก 127 เมื่อวันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2451 นับเป็นประมวลกฎหมายฉบับแรกของไทย และเป็นการปรับเปลี่ยนระบบกฎหมายของประเทศไทยให้ทันสมัยเป็นที่ยอมรับของนานาอารยประเทศ กฎหมายลักษณะอาญารัตนโกสินทร์ศก 127 ได้นำหลักกฎหมายอาญาอันเป็นที่นิยมในประเทศต่างๆ ขณะนั้น นำมาดัดแปลงให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของเมืองไทย แนวคิดในเรื่องการกระทำความผิดและความรับผิดชอบของบุคคลได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมาก โทษที่กำหนดไว้ในกฎหมายอาญาใหม่มีเพียง 6 สถาน คือ 1. ประหารชีวิต 2. จำคุก 3. ปรับ 4. ให้อยู่ภายในเขตที่อันมีกำหนด 5. ริบทรัพย์ 6. เรียกประกันทัณฑ์บน หลักเกณฑ์การลงโทษดำเนินไปตามประเภทในภาคพื้นทวีปยุโรป คือ การลงโทษผู้สมรู้ร่วมคิดกระทำความผิด กำหนดโทษอัตราโทษขั้นสูงและขั้นต่ำ เหตุลดหย่อนผ่อนโทษและเพิ่มโทษ การลงโทษผู้กระทำความผิดหลายครั้งโดยไม่หลาบจำ การลงโทษผู้กระทำความผิดที่ยังเป็นผู้เยาว์ นอกจากนี้ประมวลกฎหมายอาญาฉบับนี้ยังมีแนวคิดที่แยกคดีแพ่งและคดีอาญาอย่างชัดเจน ซึ่งในกฎหมายตราสามดวงยังปะปนกันอยู่ หลังจากที่ได้ใช้กฎหมายลักษณะอาญาเมื่อพุทธศักราช 2451 แล้ว งานร่างประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์จึงได้เริ่มขึ้น แต่ดำเนินการได้เพียงเล็กน้อยก็สิ้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว งานร่างประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้ทำจริงจังในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังจากนั้นงานร่างกฎหมายก็ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เมื่อกฎหมายลักษณะใดร่างเสร็จก็ประกาศใช้ก่อน จนในที่สุดประกาศใช้ประมวลกฎหมายครบบริบูรณ์ในพุทธศักราช 2478 ประกอบด้วยประมวลกฎหมายลักษณะอาญา ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง และพระธรรมนูญศาลยุติธรรม นับเป็นประมวลกฎหมายที่ทันสมัย เป็นที่เชื่อถือได้ตามมาตรฐานของระบบกฎหมายสากล ส่งผลให้ประเทศไทยได้รับเอกราชทางกฎหมายและการศาลกลับมาคืนอย่างสมบูรณ์ในพุทธศักราช 2481 สรุปนะครับ การปฏิรูปกฎหมายในสมัยรัตนโกสินทร์ สาเหตุที่การปฏิรูปกฎหมายนะครับ เนื่องจากมีแรงกดดันจากชาติตะวันตก และความไม่เหมาะสมของกฎหมายเดิม ซึ่งเป็นกฎหมายตราสามดวง และต้องการความทันสมัยและเป็นสากล ส่วนผลกระทบของการปฏิรูปกฎหมายในครั้งนี้นะครับ 1. ความทันสมัยและเป็นสากล 2. การฟื้นฟูเอกราชทางกฎหมายและการศาล 3. การเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรม การปฏิรูปกฎหมายในสมัยรัตนโกสินทร์จึงเป็นเหตุการณ์สำคัญที่สะท้อนถึงความพยายามของประเทศไทยในการพัฒนาและปรับตัวให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลงของโลกครับ